ชมพันธุ์ใหญ่ ชมพันธุ์ใหญ่เสร็จแล้วก็มาชมพันธุ์แคระนะคะ ท่านผู้ชมนู่นไกลสุดสายตาเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกหน้าวัวพันธุ์แคระนะคะ ท่านผู้ชมคลิปนี้วิดีโอนี้นำเสนอดอกไม้มาชมดอกไม้นะคะ เป็นสายพันธุ์ แคระนะคะ ดอกหน้าวัวนะคะนี่ถึงจะแคระถึงจะจิ๋วแต่น้องก็มีความสวยงามอุดมสมบูรณ์นะคะ ดูเกสรนะคะ ก็ไม่ต่างจากสายพันธุ์ใหญ่นะคะนู่นมองไปข้างนอกนะคะนู่นนู่นอ่ะเดี๋ยวคุลิกาจะ เรียกว่าโฟกัสให้ชมแต่ดอกหน้าวัวนุแปลงนี้ทั้งแปลงนะคะ เป็น ดอกหน้าวัวสายพันธุ์แคระนะคะอ่ะพาชมเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ชมไป ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นดอกหน้าวัวพันธุ์แคระนะคะ ออกดอกสวยงามสดใสมากเลยนะคะ นี่ ทั้งแปลงเลยเดี๋ยวคุลิกาจะให้ดูที่กระถางกระถางก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่น้องมีความอุดมสมบูรณ์นี่ไงกระถางประมาณนี้นะคะ แต่ลำต้นสวยงามมากเลยเนี่ย ดอกเต็มไปหมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เอาความสวยงามของดอกหน้าวัวพันธุ์แคระมาให้ชมนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมเกสรนี่นี่นี่เกสรสวยสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ย อ่ะชมเยอะๆเป็นไงคะสวยไหมน้องกำลังรับแสงแดดอยู่นะคะเนี่ย <laughs> คุริกาจะบังเงาไหมเนี่ยโอเคนะคะ เดี๋ยวขยับขยับให้ชมนะคะ ความสวยงามของน้องนะคะเอาคลิปวิดีโอนี้ก็ชมดอกหน้าวัวพันธุ์แคระเลยนะคะ จริงๆเดี๋ยวจะขยายให้ดูทั้งแปลงเลยนะคะ มาเดี๋ยวคุริกาจะพาคุริกาจะถอยนะคะ นิดนึงนิดนึงนะคะ นี่ นู่นเป็นไงคะคือดงดอกหน้าวัวทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นดงดอกแล้วตรงนี้ก็จะโอ้โหใบใหญ่ขึ้นหน่อยนะ แต่น้องก็ ยังเป็น พันธุ์แคระอยู่นั่นเองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมนู่นนู่นนู่นอะคุริกาจะยกให้ชมเลยนู่นเป็นไงคะ ชมไปไกลๆเลยนะคะ นี่ เสียงคุริกายังดังอยู่หรือเปล่าโอเคนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลย มาจากเชียงรายทั้งหมดนะ นี่สวยนะคะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดมากๆ เลยนะคะ นี่ โอ้ย สวยงาม สวยงาม ดูนะคะ สวยมาก สวยจริงๆ โอเคนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็นำเสนอดอกหน้าวัวพันธุ์แคระนั่นเองนะคะ ดูเกสร ความอุดมสมบูรณ์ก็ดูจากเกสรนะ เกสรจะใหญ่มากเลยนี่ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายการนะคะ ขอบคุณโฆษณาด้วยนะคะ เอาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว สวยมาก